ไม่ได้ฟังเลยครับ
ขยับขึ้นมาหน่อยครับผมตรงกลาง
เดินเดินเดินทาง
ไทยรัฐไทย
ก็ดีนะครับ เพราะว่า กว่าจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะครับต้องขอบคุณ ดาราแล้วก็สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ให้แรงสนับสนุนและกำลังใจเรานะครับ ต้องขอบคุณมากครับ
ระหว่างทางมันมีปัญหายังไงบ้างอะไรยังไง
ก็นิดหน่อยครับในทำงานในกลุ่มเยอะๆมันก็กระจุกกระจิกครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ
ค่ะ ก็ คือจะบอกว่าการทำงานทุกอย่างเนาะพอเราอยู่กันในหมู่มากอะค่ะมันก็จะมีปัญหาแต่ว่าเหมือนทุกคนต่างคนต่างที่มาพอเราได้มารวมทีมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือนักแสดงนะคะเราก็ได้มาเรียนรู้กันแล้ววันหนึ่งเราก็เป็นทีมเดียวกัน อย่างที่เมื่อกี้พี่น้องได้ตอบไปบนเวทีเมื่อกี้บอกว่าการทำงานเรื่องนี้สำหรับพี่น้องเนี่ยพี่น้องก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือเรียนเรียกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้องกับ
นักแสดง
น้องๆนักแสดงแล้วก็ทีมงาน
ความประทับใจนะคะพี่น้องกับนักแสดงเองเป็นยังไงบ้าง
เล่าน้ำตาไหลอ่ะ
เป็นกันเองนะ
โอ้ยภาษาไทย
เป็นกันเองมากนะ แล้วเป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานในกองนะ
คือ ใช่ค่ะคืออยาก
เราเหมือนครอบครัวกันเลยเนาะเหมือนครอบครัวกันเลย
ก็คืออยากจะบอกนี้ค่ะว่า พี่น้องเองก็เป็นนักแสดงมาเนาะ
ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งเราได้ขึ้นมาเป็นผู้กำกับเนี่ยค่ะมันทำให้เรา ได้เข้าใจแล้วว่าการเป็นผู้กำกับจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำการบ้านเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องทำ เราจะต้องเรียนรู้ ทุกๆคนทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ถามว่าสิ่งที่ประทับใจ สำหรับนักแสดงเนี่ยคือว่า น้องๆทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น นำทีมโดยน้องบิ๊กเนี่ยน้องเอน้องโจ๊กนะคะน้องพลน้องกายน้องสายป่านทุกๆคนเลยค่ะน้องเจ้านาวทุกคนเขาทำการบ้านมาค่ะแล้วก็มาเหมือนเรา brainstorm กันแล้วก็มานั่งคุยกัน แลกเปลี่ยนกันนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ พูดไงดีล่ะ เราไม่ค่อยเห็นอะไรแบบอย่างนี้ในยุคของเราเท่าไหร่เพราะว่ายุคพี่น้องแสดงเนี่ยผู้กำกับก็เราจะฟังแต่ผู้กำกับถูกไหมคะแต่พอยุคนี้เราได้แลกเปลี่ยนกัน ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆมันเป็นอะไรที่ ประทับใจอ่ะ
อย่างแนวหนังเองกับผู้กำกับหญิงเองอะค่ะมันท้าทายยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะความท้าทายคือพอคุณทราย พี่บอยนะคะต้องขอบคุณพี่บอยนะคะที่เป็นโปรดิวเซอร์นะคะให้โอกาสได้กำกับก็พอบอกว่ากำกับบู๊เนี่ยยอมรับเลยว่ากลับไปคิดค่ะเพราะว่า เฉพาะลำพังที่กำกับเป็นดราม่าหรือเป็นรักอะไรมันก็ลำบากอยู่แล้วพอเป็นบู๊เนี่ยก็เลยขอกลับไปนั่งคิดก่อนจนกระทั่งได้คุยกับพี่เขาอะค่ะว่าโอเคมีทางออกให้มีผู้ช่วย ผู้กำกับมีบู๊มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจรับ แล้วก็ถามว่ามันเป็นความท้าทายมากๆนะคะกับการที่เราทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ถนัด100%แต่ว่า ข้อหนึ่งคือเมื่อเราเปิดรับอะค่ะเปิดรับที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นน้ำเต็มแก้วเราเปิดรับที่ใครคนที่เขาเก่งให้เขามาช่วยเรามันก็ทำให้งานมาได้ ดี
แสดงนะครับสี่ทรชน ค่ะขอยืนด้านหน้านะครับสี่ทรชน เป็นยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่อง นี้ ไม่ถูก โอเคไม่ทำไม่ทำ
โอ้โห
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเดินทางมาถึงรอบสื่อและ ตื่นเต้นไหมคะนักแสดงเอง
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อ่าฮะ ทำไมคะเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมรู้สึกว่าตื่นเต้นการตอนที่มัน
มันเหมือนกับเหมือนกล่องของขวัญนะครับ
แสดงมันเป็น อ่าฮะ
ที่ต้องรอเปิดก่อนถึงจะรู้อะครับ
ต้องรอดูก่อนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมใช่ใช่นั่นแหละครับคือความตื่นเต้นของชีวิต
เมื่อกี้ตลอดการถ่ายทำพี่น้องเขาชื่นชมนักแสดงเหมือนกันบอกว่าเราต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเราเป็นยังไงกันบ้าง
จริงครับผมพี่น้องพูดจริงหมดเลย
สิ่งที่หนักใจที่สุดกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือเรื่องอะไร
จริงๆแล้วก็คือความตื่นเต้นที่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในกล่อง
พี่เองนะ
เป็นยังไงบ้างกับร่วมงานกับสาวทรชน
น่ารักมากเลยค่ะนักแสดงทุกคนน่ารักทีมงานร่วมกับทุกอย่างแบบเหมือนอยู่บ้านเลย
แต่พอเห็นหน้าโปสเตอร์และชื่อเรื่องหลายคนจะคาดหวังใน character ของเราว่ามันจะแตกต่าง กับเกมกับแต่ยังไงบ้าง คาดหวังยังไง
อย่างเงี้ยก็เรียกว่าจั่วนะ
ไม่ใช่ถามไงหลายคนคาดหวัง
คาดหวังเหมือนกันค่ะ
มองกลางค่ะ
คาดหวังเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวเรา
แป๊บหนึ่งชื่อเรื่องมันสี่ทรชนมันไม่ได้
ไม่ก็หมายถึงว่าโปสเตอร์สีเราจบไม่ได้เพราะว่าเห็นทุกคนค่ะ เห็นทุกคนเลยโปสใหญ่เนี่ยคือเห็นครบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ
ต้องให้เดา
ที่รับเชิญต้องให้เดาแล้ว
ให้เดาว่าใครคือสี่ทรชน
ใช่ให้เดา
คิดว่าใครล่ะ
ไม่แน่หรอกไม่แน่ใครจะรู้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้
พี่ชอบกล่องสุ่มไหมชอบไหมกล่องสุ่ม
นี่ไงคน secret อยู่นี่แล้ว
นี่อ่ะแน่นอน
ลองสุ่มดูว่าจะเจอ secret ไหม ก็คาดหวังในตัวเรา ก็เหมือนเล่นทุกเรื่องแหละค่ะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะออกไปยังไงเพราะเรื่องนี้เราไม่ได้ดูเลยว่าแบบว่าจะมาในเรา เขายื่นบทมาเราก็ทำตามเราก็ทำการบ้านไป
ทำอย่างเต็มที่
ทำอย่างเต็มที่ที่สุด
ใช่ครับใช่
มีบูมาเรามีบูมา
มี
บูยังไงนิดนึงนิดนึงเล่า spoil
รู้แล้ว
เรื่อง fierce
เอานี่เฟียสเอาเฟียสเอาบู
ก็หาอะไรเปี้ยงช้อนเชิญตะโกนตะเกียบเลย
อันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์
เองก็ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นเส้นของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นตัวเราแบบเดินชนกันเราอาจจะเรียกว่าบูก็ได้ไงเราก็ไม่รู้ว่าบูแต่ละคนเป็นยังไง
จริงครับอย่างเช่นการมายืนสัมภาษณ์นี้ก็คือการบูอย่าง
บูละ แต่อันนี้ไม่ได้บูนะมันเป็นบูด็อกค่ะ
ถัดมาคุณ
ครับ
ยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับผมดีครับผมการทำงานดีครับผมก็อย่างที่พี่พีพูดไปคือเราก็ต้อง รอลุ้นเหมือนแบบเปิดกล่องของขวัญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วเท่าที่เราทำแล้วก็ทุกคนคือตั้งใจ
การร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ดีครับสิ่งที่พี่น้องบอกไปตอนแรกก็คือพี่น้องคือ ให้เราเสนอไอเดียได้ คือมันเป็นอะไรที่สนุกนะครับคือไม่ใช่แค่ตามบทอย่างเดียวเราจะมีการเสนอไอเดียตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การทำงานเรารู้สึกว่าสนุกทุกครั้งที่ได้ไปกอง
ถูกต้องเลยครับ
เป็นไงบ้าง
ครับผม
ก็กายนี่ เยอะเลยเรื่องเนี่ยให้ครูพูดได้เลยกายพูดได้หมดเลย
เรื่องไหนถึง
ต้องจับตาดูกายไว้เลย
นะจับตากล้องครับรบกวนแพลน
เดี๋ยวนี่
เรื่องเยอะคือในเรื่องหรือว่า
คือในเรื่องแบบว่าเขามีประสบการณ์เยอะมาก
คือ อย่างที่ทุกคนพูดนะครับว่าทุกคนเต็มที่ครับเต็มที่กับเรื่องนี้มากครับ อะไรที่มันแบบเกิน สิ่งที่เรากำหนดไม่ได้เนี้ยอันนี้เราก็ เราก็ไม่สามารถทำได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็
ด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ ก็ ในส่วนของการแสดงหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ย นักแสดงทุกคนเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่ครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับพวกเราสนุกกับการทำงานมากครับ
ใช่ครับ
ผู้หญิงที่มา
นัก
นี่แหละ ยืนเปรี้ยวปากอยากจะสัมภาษณ์มาก เปรี้ยวปากเลย
ที
ขยับขึ้นขยับขึ้น เราจะเป็นสี่ทรชนไหมหรือว่า
ไม่เรามาเป็นผู้หญิงสวยๆ
ในเรื่องเป็นนักข่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบไหนคะเป็นนักข่าวแบบไหนคะ
น่าจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เลยสักคนนึง
ยังไงบ้างบทบาทเราเป็นยังไงบ้าง
ใครป่าเหรออ๋อ ก็ในเรื่อง
พี่น้องบทบาทเป็นไงบ้างผู้กำกับอ่ะ น้องตื่นมาครั้งแรกเรื่องแรก
เรื่องแรกค่ะฝากตัวด้วยค่ะไม่คือของป่านอ่ะป่านมาใน part รับเชิญนิดหน่อยไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเป็นตัวที่มาทำให้เรื่องราวมันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเอ้าแล้วก็ไม่ฟังคำตอบ
กำลังวิเคราะห์อยู่เป็นนักข่าวอยู่สำนักไหนจดตลอดเวลา
ค่ะนั่นแหละก็ โอ๊ยเอาใหม่
อยากเล่าไปนะเอ็มบอกว่าอยากเล่า
คือของป่านอะมาใน part สั้นๆแต่ว่าเป็น part ที่ทำให้เรื่องราวมันเกิดความเปลี่ยนแปลง มาเป็นรับเชิญ
มาตีแผ่
มาตีแผ่ค่ะความจริง
ไม่อันนี้คือเล็บนักข่าวเนี่ยไม่ได้เลยเพราะเล็บนักข่าวจริงๆต้องตรงนี้เลย ความน่าเชื่อถือ
คือสายมวลชน
คือสายมวลชนจริงๆยุคใหม่ยุค AI ผ่าน AI มาแล้ว
บอกว่าหนังซีเรียสไง
ก็นางเรารับบท comedy ยังไงคะในเรื่อง
ไม่ใช่พี่ comedy ค่ะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นตัวพลิกเกมค่ะในเรื่องใช่จะเป็นตัวแบบว่าพลิกทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ setting อยู่ในยุคนี้ทราบใช่ไหม ยุคไหนจริงๆหนัง เป็นไรครับ
หนูจะเป็นลมได้
คือ หน้ามืดเหรอ
เป็นลม ไหวไหมไหวไหม
เอา
อย่าลงเอาจะ
หนังยุคนี้หนังเรื่องนี้ถ่ายในยุค 90 หมายถึง setting ของมัน
เอาเหรอคือยุคนั้น
หนังยุคเก่าใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วจริงๆเราจะได้เห็นอะไรในยุคไอ้90 บ้าง
นั่นก็คือเสน่ห์นะครับก็อย่างเช่นพี่สายป่านยังใช้กระดาษจดอยู่ใช่ไหมนักข่าวยุคนี้แน่นอนต้องใช้โทรศัพท์หรือว่ากล้องถูกไหมครับ แต่จะมีกล้องฟิล์มในยุคนั้นถูกไหมครับกล้องฟิล์มแล้วก็แน่นอนครับก็มีหลาย ๆ อย่างในบริบทนะครับที่มันจะถูกทำให้เป็น 90 ครับอย่างเช่นการแต่งกาย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือโปสเตอร์ครับผมถูกไหมครับคือทุกอย่างมันจะต้องดูย้อนยุคครับผมนี่คือสิ่งที่มันเป็น
จริงๆเราคาดหวังว่าเวลาคนเข้าไปดูเราอยากให้ ออกมาแล้วได้อะไรหรือว่าอะไรยังไง
คือถามว่าเราคาดหวังไหมอ่ะเราไม่ได้คาดหวังแต่ว่าต้องถามว่าคนดูคาดหวังมากน้อยแค่ไหนมากกว่า แล้วก็เขาดูแล้วเขาจะได้อะไรกลับไป มากกว่ารวมพวกเราก็คืออย่างที่บอกว่าพวกเราทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ณวันนั้นที่พวกเราทำงานกันเราก็สุดฝีมือแล้วหลังจากนี้ก็หน้าที่ของคนดูว่าจะตัดสิน
แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงเลยที่ของเราที่เรารับผิดชอบใน part นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า overall หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นภาพที่ทุกคนจะได้เห็นกัน
ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนก็ยังไม่ได้เห็น
ใช่ยังไม่ได้ดูแต่ก็มีเบื้องต้นที่เราได้เห็นไปบางส่วน พี่น้องครับหนังเรื่องนี้ปีไหนนะครับ
2542
2542
ตัวแทนฝากหนังจะเข้าเมื่อไหร่ยังไงนะเชิญชวน
เก็บปาก เก็บปาก
เดี๋ยวปากมันจะพูด ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ3 ตุลาคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์
สั้นไป
3 ตุลาคม 2567 นี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลย
อีก
ดีขึ้น
ถ้าได้วันนี้คือวันพฤหัส 3 ตุลา
อ๋อ วันอะไรอ่ะ
พฤหัสปีหนังเข้าทุกวันพฤหัส
หรอ วันพฤหัสที่3ตุลาคมนี้นะคะ2567นะครับ
ชื่อเรื่อง
4ทรชนนะคะรับชมกันในปีกุมนี้แน่นอน
คุณไม่ได้ไปกิน
เอาเราไปเลย
ไม่ใช่ไอติมมังกรแล้วเหรอ
อย่าตลกบอกเขาด่ามา อ๋อ 4 ทรชนคนอันตราย3ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะก็ฝากด้วยเป็นหนังใหม่นะคะถือว่าเป็นการท้าทายของนักแสดงเองแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนใหม่หมดเลยทุกคนมารอดูว่ามันจะ
สี่ทรชน คนอันตราย
fresh แค่ไหน
โอเคขอบคุณค่ะ